ราคาถูกๆนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นถึงรถจะปีเก่านิดนึงแต่ว่ารับประกันว่าไม่มีชนหนักนะครับน็อตไม่ขยับโครงสร้างเดิมถ่ายให้ดูหลังเครื่อง ถึงชุดเกียร์ นะครับ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ ชัดๆนะครับ ควันไม่มีถ้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยเข้ามาดูรถได้เลยผมอยู่ลำลูกกาคลอง2ปทุมธานีเบอร์โทร 082-630-3558 สวัสดีครับ วันนี้มี รถ4ประตูสวยๆราคาประหยัด มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับเป็นตัว4ประตูปี 07 นะครับปี 2007 เครื่อง 3,000 VN นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 เลยแรงๆนะครับ ปี 07 ราคาประหยัดประหยัดนะฮะคันนี้ ราคา แค่ 199,000 บาทเท่านั้นนะฮะราคาไม่ถึง 2 ไม่ข้าม 2 นะครับ ดูสีสันรอบๆคันกันก่อนนะฮะ สีดำดุๆนะครับ รถคันนี้ ถึงปีจะเก่าแต่ รถไม่เคย ประสบอุบัติเหตุหนักรับประกันนะครับ น็อต ทุกตัวนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะ เราดูสีสันรอบคันกันก่อนนะครับดูสีสันรอบๆคันกันก่อนนะครับ รถสวย นะฮะ ยางดียางเต็มนะครับ วีโก้4ประตูนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามา ชมทุกอย่างทุกจุดนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับ ภายในห้องเครื่องและเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับว่า เครื่องยนต์ ยังดียังแน่นอยู่ไหมนะฮะ มาเรามาเริ่มดูจากภายในกันก่อนนะครับ คันนี้สวยๆราคาถูกๆเลยฮะเปิดเข้ามาเจอเอกสารก่อนนะครับเอกสารสำคัญเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีเนี่ยตีว่าต้องต่อแล้วกันเพราะว่าหมด29 มกราคม 68นะก็ต้องต่อครับภาษีต้องต่อนะแต่ว่าไม่ขาดนะฮะ โอเค เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า คันนี้รถไมล์ประมาณ190,000 190,000กว่าเบาะผ้ามี ขาดนิดๆนะตรงนี้ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับนิดหน่อย นะครับแต่ โดยรวมนะครับ ยังดูดีอยู่นะครับฝั่งนู้นไม่มีขาดนะครับ ไปดูเบาะ หลังกันบ้าง เบาะหลัง ไม่มีขาดนะครับ ทรงเบาะดีอยู่เลยนะฮะ เบาะหลังไม่มีขาดนะครับ ฝ้าเพดานไฟ ติดทุกดวงนะครับ ตรงกลางเขาเปลี่ยนใส่ LED มานะฮะฝ้าเพดานก็โดยรวมก็โอเคนะครับ คอนโซลนะครับตรงนี้มัน หลุดหายไปน่าจะดึงแล้วมันหลุดนะครับเขาน่าจะดึงแล้วหลุด อันนี้ที่วางแก้วนะแต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่ปกติมันจะเป็นแบบนี้ เขาน่าจะดึงแล้วหลุด นี่นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็นแบบนี้พับเข้าพับออกได้นะดูเก๋เหมือนกันแต่ผมใช้ไม่เป็นนะอันนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนฟิล์มหน้าจอหน่อยหรือถ้าใครไม่ชอบอาจจะเปลี่ยนเครื่องเสียงก็ได้แต่ว่าเครื่องเสียงก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ทีนี้ เลขไมล์นะครับดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์อยู่ที่ 195,470 กิโลเมตรนะฮะ ก็ถือว่า เลขไมล์ไม่เยอะ ไม่น้อยนะครับเลขไมล์ปกตินะครับเพราะว่า รถปี 07 นะครับนับมาก็หลายปีแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้เยอะมากนะฮะ โอเคสีสันรอบคันก็สวยงามนะครับ เอาไปใช้งานนี่ ขับไม่อายใครนะครับราคา 199,000 นะฮะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูโครงสร้างของตัวรถนะครับ โครงสร้าง เม็ดอาร์คห้องโดยสารนะฮะด้านหน้าทุกอย่างถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันโอเคครับเดี๋ยวเรามา ชมโครงสร้างของตัวถังรถทั้งหมดอย่างที่ผมบอกนะถึงรถจะปี เก่านิดนึงแต่ว่ารับประกันว่าไม่มีชนหนักนะครับน็อตไม่ขยับโครงสร้างเดิมเดี๋ยวเรามาชมกัน เริ่มจากนี่ตรงนี้เม็ดอาร์ค ฝั่งคนขับนะครับเม็ดอาร์คห้องโดยสารนะ ผมให้ดูชัดๆเลย เหลี่ยมสันไม่มี รอยซ่อมนะครับ เม็ดอาร์คก็เดิมๆโรงงานนะฮะ น็อตแก้มด้านในนี่ถ้าแก้มถอดยังไงต้องถอดน็อตตัวนี้นี่น็อตไม่มีขยับนะครับ ด้านหลัง โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยซ่อมนะฮะ น็อต ประตูนี่ ตัวนี้ก็สำคัญน็อตประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับ น็อตไม่มีรอยถอดนะฮะ ถ้าเกิดว่ารถมันโดนชนด้านข้างต้องถอดประตูเงี้ยน็อตมันจะขยับนะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันด้วยนะครับ อันนี้น็อตไม่มีขยับนะ นี่ฮะ เดิมๆ อาร์ค ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับ ไม่มีรอยซ่อมนะครับ ไม่มีบิดงอ น็อตแก้มฝั่งซ้าย ถ่ายชัดๆเลย ไม่มีรอยถอดนะครับ ฝั่งข้างหลังนะครับ ผมให้ดูทุกประตูให้ดูทุกจุด ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยซ่อมเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบนะครับ นี่ น็อตประตู ด้านใน ถ่ายให้ดูชัดๆทุกตัว นะฮะ ของเดิมหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้าง ซึ่งนี่ก็เป็น จุดสำคัญเลยนะฮะ มาเริ่มดูจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 3,000 นะครับเครื่องจะใหญ่นิดนึงนะฮะ ให้ดูเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์นะฮะ ระบบ EGR อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายให้ดู หลังเครื่อง ถึงชุดเกียร์ นะครับ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ มีแต่เขม่า พวกเขม่าควันเขม่า ขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ ดูฝั่งนี้บ้าง ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ อันนี้ให้ดูชัดเจน นะฮะทีนี้เรามาดูโครงสร้างหลักด้านหน้าก็คือเริ่มจากฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมของตัวรถเนี่ยจะมีปั๊มโตโยต้าตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นสติ๊กเกอร์บอกเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะฮะ ก็เดิมๆโรงงานครับนี่มันจะหลุดแล้วอย่าไปดึงออกนะตัวนี้สำคัญดึงออกปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรถไม่เดิมเลยนะครับ นี่แล้วก็ให้ดูพวก น็อตนี่น็อต ฝา ดูน็อตถึงด้านในเลยนะครับ ไม่มีรอยถอดนะฮะ นี่ ชัดๆนะครับ แล้วก็พวกตะเข็บเนี่ย ตะเข็บฝากระโปรงเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันมีซ่อมมามันจะไม่ใช่กาวเดิม ไม่ใช่ซิลิโคนเดิมนะครับ อันนี้รับประกันซิลิโคนเดิมแน่นอนนะครับ น็อตแก้มเนี่ย สีมันเริ่มหลุดนะครับแต่ไม่มีรอยไขนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมให้ดูน็อตด้านในนะครับคือถ้าน็อตมันถ้าแก้มมันไขเนี่ยมันจะต้องถอดด้านในนะครับ อันนี้น็อตเดิมๆนะครับ แต่สีมันเริ่มหลุด ด้วยอายุรถด้วยนะครับ แต่ไม่มีรอยโดนประแจไขนะครับ คานหน้าฝั่งขวาปั๊มตัว R นะครับ ฝั่งซ้ายปั๊มตัว L อยู่ครบนะครับคานกลางจะมีเลข number คานนะฮะ มีเลข number คาน แล้วก็ให้ดู พวกนี่จุด ถ้าโดนชนมาตรงนี้ซ่อมยังไงมันก็จะบิดเบี้ยวนะครับอันนี้ของเดิมนะ นี่ ตาไก่ตรงนี้ตาไก่ก็อยู่นะครับอันนี้เขาเรียกตาไก่นะ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ โครงสร้างด้านหน้าเดิมๆดูส่องดูคานล่างนะครับคานล่างไม่มี คดไม่มีบุบไม่มีโยนะฮะ เดิมๆ นะครับ ห้องเครื่องก็อย่างที่บอกครับรถ อายุเยอะแต่ น็อตไม่ขยับนะ เดิมๆเลย นะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ฟังดูว่าการทำงานของเครื่องยนต์มันผิดปกติอะไรไหมนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมกัน โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงเครื่องยนต์ทำงานปกติดีไหม ไฟแรงดีนะครับ ไฟแรงดี สตาร์ทบิดทีเดียวติด นะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน รอบเดินเบาให้ฟังชัดๆนะครับ เครื่อง 3,000 เนี่ยเครื่องเขาจะใหญ่หน่อยนะครับเสียงเครื่องยนต์เขาอาจจะ ดังกว่าเสียงเครื่อง 2,500 นิดนึงนะฮะ แต่ ให้ฟังดูว่าเครื่องเนี่ยมันจะต้องไม่มีการเคกนะครับ เครื่องจะต้องไม่มีเคก การเดินของเครื่องยนต์ รอบเดินปกตินะครับ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูว่ามีไอไหมนะครับ นี่ เครื่องเนี่ยถ้ามันแน่นมันฟิตมันจะไม่ไอนะครับมันจะไม่มีควันถ้ามันไม่ฟิตเนี่ยมันควันมันจะพุ่งออกตรงนี้เลย แต่นี้ ยังดีอยู่นะครับเครื่องแน่นฟิตดีอยู่อ่ะไปดูที่ท่อไอเสียหน่อยมีควันไหลไหม ดูชัดๆนะครับ ไม่มีควันนะฮะไม่มีควันไหลควันขาวควันดำไม่มีนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูหน่อยนะครับ ว่าถ้าเร่งเครื่องแรงๆเนี่ยมันจะมีควันไหม มาเรามาดูกัน ไม่มีควันเลยนะ เอาอีกทีหนึ่งลองดู ชัดๆนะครับ ควันไม่มีควันไหลไม่มีไอ ควันขาวควันดำนี่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ มาดูที่ ตรงนี้ ก็ไม่มีไอเหมือนเคยนะครับ ดูอุณหภูมิเครื่องหน่อย อันนี้ผมขับมาสักแป๊บหนึ่งนะครับอุณหภูมิเครื่องยนต์ก็ ปกติ นะครับ นี่สภาพเครื่องยนต์ การทำงานนิ่งเงียบ กุญแจนี่ผมก็ทำใหม่ให้2ดอกนะครับนี่เป็นดอกรีโมททำมาใหม่นะครับแล้วก็ดอกสำรองนะครับ กุญแจสวยๆเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้าย เปิดฝากระบะท้าย อึ๊บ นี่ ด้านท้ายนะครับต้องมองดีๆหน่อยมันจะเห็นเม็ดอาร์คนะฮะอันนี้เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ ฝั่งซ้ายจะปั๊ม AL นะครับอยู่ครบ ฝั่งขวา เม็ดอาร์ค จะ ฝั่งขวานี่จะชัดนิดนึงนะมองเห็นชัดหน่อยฝั่งขวาก็จะปั๊ม AR นะครับ อันนี้เดิมๆโรงงานกระบะ liner ไม่มีเจาะนะ อันนี้เขาเคยใส่เป็นผ้าคลุมนะครับ แล้วถอดผ้าคลุมออกไปแล้วมันเป็นตัวแป๊กๆอ่ะ นะฮะ ไปดูหลังคาหน่อย หลังคา ไม่มีบุบไม่มียุบ นะครับ นี่ผมไปจอดใต้ต้นไม้นะมันเลยมีขี้ฝุ่นมีอะไรนะ อย่างที่บอกครับ เดิมๆนะฮะ รถอายุ เยอะหน่อยแต่ว่า โครงสร้างเดิมเครื่องดีนะครับ อุปกรณ์เอกสาร กุญแจมีให้ครบพร้อมหมด โดยรวมนี่รถสวยเลยนะ ผมให้ดูเพิ่มเติมหน่อยนี่กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับ นี่ กระจกมีปั๊มโตโยต้ามีโลโก้โตโยต้าเดิมๆ ครบทุกบานเลยนะครับ เดิมโรงงาน เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างกันหน่อย ดูซิว่าช่วงล่างจะมีผุไหม ครับ คือสนิมเนี่ยมีตามอายุของมันนะแต่ว่า มันจะไม่ผุนะครับ จะต้องไม่มีผุนะฮะ นี่ โครงสร้างแคสซีนี่ก็คือสำคัญนะครับ สนิมเป็นเรื่องปกติเพราะมันอยู่ด้านใต้ แต่สำคัญคือจะต้องไม่ผุนะครับ ก็ โดยรวมนะครับ รถเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันเลยนะครับ4ประตูด้วย ราคาถูกๆนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ได้4ประตูไปใช้ สภาพพร้อมใช้งานนี่ยาง เอาไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยางดอกยังดีอยู่นะครับเป็นล้อเดิมโรงงานขอบ17นะ นี่ โอเคก็ สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะฮะราคาเบาๆคันนี้ผม แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ ค่อนข้างคุ้มค่าเลย นะฮะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถนะครับมาทดลองขับได้นะครับ ให้ดูได้หมดทุกจุดนะก็ ยังไงฝากไว้ด้วยคันนี้ราคา 199,000 บาทเท่านั้น นะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยเข้ามาดูรถได้เลย ผมอยู่ลำลูกกาคลอง2ปทุมธานีนะครับเบอร์โทร 082-630-3558 นะฮะขึ้นไว้ให้ด้านบนของคลิปนะครับ โอเคยังไงก็ ขอฝาก รถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ